สวัสดีค่ะ ชื่อบุษบาค่ะ ก่อนที่จะมาทานกาแฟตัวนี้นะคะ คือพี่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตา คือเป็นต้อกระจก ทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ หมอก็นัดผ่าทีละข้าง พอผ่าไปได้ประมาณสัก3 เดือนแล้ว มันมี อาการที่แบบ เป็นดำๆที่ลูกตาข้างซ้ายเนี่ย ก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าวุ้นในตาเสื่อม แล้วมันเป็นหยักไย่แล้วก็เลยถามหมอว่า มันเป็นแบบนี้แล้วเรามีทางที่จะรักษาอะไรได้ไหม หมอบอกว่าคำว่าวุ้นในตาเสื่อมเนี่ยมันรักษาไม่ได้ เพราะมันเป็นตามอายุ พอเป็นตามอายุแล้วเนี่ยเราบอกอุ้ยเราต้องทนอย่างนี้เลยเหรอ เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเราก็ต้องปิดตาข้างหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้เห็นไอ้หยักไย่อะที่มันลอยดำๆเนี่ย เราก็พอดีพี่เขาก็แนะนำให้เรามากินไอ้ กาแฟตัวเนี้ย เราก็บอกว่าเรากินกาแฟไม่ค่อยได้ เพราะว่ากินแล้วใจสั่น แต่ก็พยายามกินทีละครึ่งซอง กินไปได้ประมาณสัก 5-6 ครั้ง เราก็รู้สึกว่า ไอ้ที่มันดำๆอยู่ที่ตาที่ลอยไปลอยมาเนี่ย มันเริ่มจางลงจางลงจางลง รู้สึกว่าตอนเนี้ย วุ้นในตาเราอะรู้สึกว่ามันจางลง แล้วตาที่เราเคยแบบแห้ง หลับตาก็ไม่ได้ ลืมตาก็ไม่ได้ เพราะมันเหมือนกับมันฝืด พอเราไม่มีน้ำตาเนี่ยมันจะทำให้เราหลับตา แล้วก็ลืมตาได้ลำบาก แต่พอเรากินกาแฟตัวนี้ไปแล้วอะนะคะ รู้สึกว่าเราตาเราชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็มีน้ำตา ตอนนี้ในเรื่องของการหลับตาลืมตาเนี่ยรู้สึกมันสบายขึ้นมากเลย ตั้งแต่ทานตัวนี้ มานะคะ เราก็จะทานต่อไป เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดต่อตัวแทนจำหน่ายสินค้าบริษัท PCG Global Network หรือติดต่อเราผ่านทางช่องทางตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ